ดินดีเพราะหญ้าปรก ป่ารกเพราะเสือชุมนะครับ สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อ่า อีสานนะครับ อ่าร้อนแล้งนะครับ ไม่เหมือนอ่าภาคใต้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ อยู่ จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ อากาศก็แล้งและก็ร้อนมากนะครับ วิธีการดูแลทุเรียนเล็กของเราก็ จะเลียนแบบธรรมชาติ หญ้านี้เขามีประโยชน์อะไรนะครับ หญ้าเขามีประโยชน์คลุมดินนะครับ ให้ความชุ่มชื้นต่อผิวดินนะครับ สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ อย่างจุลินทรีย์หรือเชื้อไตรโครมาเขาก็จะอาศัยอยู่ ได้นะครับ เพราะว่าเขามีร่มเงานะครับ ไม่โดนแดดแผดเผา แต่ แต่ถ้ามีหญ้ามากเกินไปนะครับหญ้าก็จะแย่งธาตุอาหารทุเรียนเราได้นะครับ วิธีการเลียนแบบธรรมชาติของสวนเราก็จะใช้วิธีการ เอาวัชพืชหรือเศษวัชพืชนะครับ ที่เราหาได้ไม่ว่าแต่ยาฟางข้าว หรือหญ้าที่เราตัด หรือทางมะพร้าวอย่างเช่นที่สวนเรามีทางมะพร้าวนะครับ ก็จะตัดมาคุมโคลนเพื่อลด หญ้าไม่ให้เกิดในใต้ทรงพุ่ม ลดการใช้แรงงานนะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำแรงงานทำงานในทรงพุ่มนะครับ แถม เราได้ห่มดิน สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆจุลินทรีย์ไตรโครมาเขาก็จะอาศัยอยู่ได้นะครับ เราไม่กลัวนะครับ เชื้อราในดินเพราะเรา ใส่ไตรโครมาเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาว่างตอนไหนเราให้ตอนนั้น วันเว้นวันนะครับเพราะว่าน้ำภาคอีสานน้อยอ่าถึงจะมากเราก็ต้องใช้พลังงานอ่า กลายเป็นสิ้นเปลือง มากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ห่มดินนะครับ เพราะเราก็จะต้องเปิดน้ำทุกวัน บางครั้งก็เป็นเช้าเย็นต่างหากนะครับ เพราะว่าดินเราก็จะแห้งเร็ว แต่ถ้าเรามีวัชพืชหญ้าคลุมดิน อ่า ก็เกิดปัญหาตรงที่ว่า อ่าแย่งธาตุอาหารเราไปนะครับทำให้พืชเราแคะแกนได้นะครับ เพราะว่าหญ้าเขาหาอาหารหรือดูดแร่ธาตุเก่งกว่าพืชของเรา อ่านี่คือวิธีการห่มดินนะครับ ที่สวน เราจะทำแบบนี้ทุกต้นนะครับ เพื่อ อ่าลดความร้อนรักษาความชื้นในดินอ่า ไว้ เพราะว่าหน้าแล้งอีสานจะแล้งมากร้อนมากนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างๆครับ สวนยางพาราก็ใบร่วงนะครับ เพราะว่า อ่าดูบรรยากาศความแล้งนะครับ ภาคอีสานแล้งมากนะครับ ถ้าเราไม่ห่มดินช่วย เราก็จะเปลืองพลังงาน เปลืองงบประมาณที่จะปั๊มน้ำ อ่าใส่น้องทุเรียนทุกวันนะครับ หรือวันละสองครั้งถึงจะผ่านนะครับ ถึงจะได้นะครับ แต่นี้เราวันเว้นวัน เราประหยัดไปได้กว่าครึ่งนะครับอ่าแล้วก็ประหยัดแรงงานในทรงพุ่มด้วยเพื่อนๆ อันนี้คุมมาตั้งแต่ปลูกนะครับ จนโตปีกว่าแล้วนะครับ อ่าก็ยังคุมอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าน้องจะทรงพุ่มใหญ่ มี ร่มเงาของตัวเองนะครับ แต่ถ้าต้นเล็ก อ่าทุเรียนเล็กยังไม่มีร่มเงามาก เราก็คลุมดินช่วยนะครับเพื่อนๆ